สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เบนซ์กราบขอโทษไม่คิดลบหลู่ความเชื่อของใคร ออกมาชี้แจงแล้วครับสำหรับนักแสดงสาวเบนซ์ ปุณยาพร พลพิพัฒน์หลังโดนดราม่าโพสต์ภาพท่ายกขาเอาเท้าพาดที่คอนโซลรถเพื่อโปรโมทละครหลายคนมองว่าเราตั้งใจจะให้เป็นกระแสหรือเปล่าไม่เลยค่ะเราไม่เคยหวังมาเพิ่งกระแสอะไรแบบนี้เลยหนูจะอยากทำกระแสแนวนี้ทำไมในเมื่อเราโดนเขาด่าเขาว่าเราเองก็จะรู้สึกไม่สบายใจจริงๆเราชอบถ่ายรูปและแบบเลื่อน IG ไปไปมามาไปเจอภาพแนวนี้เลยถ่ายดูและด้วยบทละครร้านดอกงิ้วที่เราเล่นมันเข้ากันพอดีเลยจัด2รูปเลยแต่ไม่คิดว่าจะเป็นกระแสแบบนี้ถามว่าคิดเห็นอย่างไรเรื่องแม่ย่านางรถส่วนตัวเราถือไหมเรื่องนี้เจ้าตัวตอบว่าปกติหนูก็ชอบทำบุญทำทานปกตินะคะส่วนเรื่องแม่ย่านางรถเป็นความเชื่อคู่คนไทยมานานจริงๆหนูไม่มีเจตนาดูหมิ่นหรือลบหลู่ความเชื่อหรือแม่ย่านางรถของตัวเองเลยหนูแค่คิดว่าถ้ามันได้มันเข้ากับละครร้านดอกงิ้วในบทเพ็ญพยมของเราอย่างที่บอกค่ะแต่ถ้าหนูทำให้ไม่สบายใจหนูต้องกราบขอโทษจริงๆหนูไม่มีเจตนาแบบนี้เลยพอมีคนคอมเมนต์ก็รู้สึกไม่สบายใจเหมือนกันที่ทำให้คนคิดแบบนั้นถามว่าเราเจอดราม่ามาบ่อยจากการที่โพสต์ไม่ตั้งใจให้บทเรียนอะไรหรือมองเป็นเรื่องขำๆเจ้าตัวตอบว่าจริงๆหนูมองเป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้วเราเป็นคนบันเทิงเป็นเรื่องปกติที่มีคนชอบไม่ชอบในสิ่งที่เรากระทำแต่เรื่องนี้หนูมองว่าเป็นเรื่องปกติมองที่เจตนามากกว่าว่าเจตนาของหนูตั้งใจจะไปลบหลู่ความเชื่อของใครไหมก็ตอบตัวเองว่าไม่เราไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นแค่ชอบว่าถ้ามันได้มันเหมาะที่จะโปรโมตตัวละครที่เราเล่นเท่านั้นค่ะถามว่าเป็นบทเรียนไหมก็เป็นนะคะเราก็จะระวังให้มากขึ้นมันเป็นเรื่องของความเชื่อเราเองก็ไม่อยากทำให้คนรู้สึกไม่ดีก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะถามว่าคิดมากไหมพอโดนกระแสตีกลับเข้ามาเยอะเจ้าตัวตอบว่าตอนแรกก็มีแอบคิดมากเหมือนกันแต่คนรอบข้างก็บอกว่าเราไม่ได้มีเจตนาไม่ดีอย่าไปสนใจก็จำไว้ว่าระวังในการลงรูปมากขึ้นถามว่าอยากบอกอะไรแฟนๆไหมเจ้าตัวบอกว่าหนูขอโทษนะคะไม่ได้มีเจตนาลบหลู่ความเชื่อของใครเลยเจตนาของหนูไม่ได้คิดแบบนั้นก็ขอโทษที่ทำให้ไม่สบายใจกันส่วนพี่ๆที่ให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณที่รู้ว่าหนูไม่มีเจตนาแบบนั้นขอบคุณจริงๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวไทยขอบคุณครับ